สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชม ข้าวนาดอน นะครับคำว่านาดอนก็หมายถึง เป็นนาน้ำฝนนะครับเนาะไม่มีแหล่งน้ำ นอกจากเราจะขุดสระ ขุดสระก็ไม่มีน้ำเข้าอยู่ดีนะครับ ก็เคยขุดนะครับแต่ว่า ฝนมันน้อยนะครับฝนมันน้อยก็ไม่มีน้ำจะไหลเข้า ขนาดขุดลึกไปตั้ง7 ศอกนะครับผมลึก7 ศอก แต่ก็กักเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ หน้าดอนเขาก็ไม่ค่อยงามนะครับ คือมัน งอกไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่ายามันเยอะ เพราะช่วงที่เราหว่าน นะครับฝนมันทิ้งช่วง พอฝนทิ้งช่วงปุ๊บ หญ้ากับข้าวก็จะเกิดมาพร้อมกัน นะครับ พอหญ้าเกิดข้าวเกิด หญ้ามันก็จะคลุมนะครับทีนี้คลุมข้าว ทำให้ผลผลิตของเราได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับมันก็ยังพอได้อยู่ มันก็ไม่ถึงกับเสียหมด แต่ว่าปีที่แล้วฝนมันดีนะครับฝนดีมันก็ได้ผลผลิตเยอะ นะครับก็จะเป็นไปทางโน้นนะครับไปติดป่านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเด้อ นู่นครับบริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับต้นมองเป็นสีขาวๆเนี่ย ตรงนั้นจะมีสระน้ำนะครับ เราได้ นี่ครับบริเวณตรงนี้ครับเราได้ขุดลอกสระนะครับจำนวน1 ลูก นะครับเพื่อรอน้ำนะครับ น้ำที่มาจากฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้นจะเป็นที่สูงนะครับที่มองเห็นต้นไม้ใหญ่ๆโน้นครับ โน้นครับต้นไม้ใหญ่ๆนี่ครับต้นไม้ต้นนี้ จะเป็นที่สูง น้ำก็จะไหลมานะครับไหลมายังสระน้ำของเรา นอกจากปีไหนฝนจะดีนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วฝนดีมาก น้ำก็จะไหลมา ในสระน้ำของเรา ว่าบริเวณนี้นะครับการขุดสระนะครับขุดลึกประมาณ3 เมตร 50หรือว่า4 เมตรประมาณนี้นะครับที่แมคโครเขาจกได้นะครับ จะไม่มีน้ำออกนะครับคือขุดแบบไหนก็แบบนั้น ไม่มีน้ำออกมาให้เห็น คือรอน้ำไหลลงอย่างเดียว นะครับเมื่อน้ำมันไม่เพียงพอ การทำนาดอนมันก็อาจจะ ล้มลุกคลุกคลานไปหน่อยนะครับก็คือรอน้ำฝนอย่างเดียว นี่ก็ไม่มีน้ำนะครับเนี่ยสังเกตดู แต่ข้าวต้นไหนที่มันรอดมันก็งามนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะงามแต่กอสวยงาม แต่ถ้าไปกลางๆบิ่งนะครับ โอ้ครับกลางแปลงนา ก็อาจจะดูไม่ค่อยงามเพราะยามเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เคยท้อแท้ แต่ว่าไปทางโน้นนะครับ มันภาพไกลนะครับมองไปก็ อาจจะดูมันเขามันสวยงาม แต่จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ค่อยงามนะครับ เพราะไปฝั่งทางโน้นเขาไม่ค่อยสูง คือมันจะดีเป็นหย่อมๆนะครับมันไม่ดีทั่วถึงนะครับ มันดีเป็นหย่อมๆบริเวณตรงโน้นนะครับที่ปั่นหุ่นไลขานะครับสังเกต เลยจากแปลงนี้ไป นี่ครับฝั่งทางนี้ มันก็จะกระร้อยกระรองเหมือนกัน คำว่ากระร้อยกระรองหมายถึงเข่าไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็ม คือผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับ มันไม่ค่อยงาม บริเวณนี้นาจำนวน7 ไร่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึง30 ถุงปุ๋ยไหมคงไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าปีไหนฝนส่ง นะครับการทำนาก็ได้เยอะครับจำนวน7 ไร่ก็ถือว่าได้เยอะ แต่ว่าปีนี้ก็ ฝนมาทิ้งช่วงนะครับ บรรยากาศฝนทิ้งช่วง นะครับฝั่งทางโน้นนะครับเนาะ ก็จะทำหุ่นไลขาไว้เหมือนกันเพราะว่านกมันเยอะนะครับ นี่ครับมองขาวๆภาพมันจะแตกนะครับเป็นขาวๆเนี่ย บริเวณนี้ก็ทำหุ่นไลขาไว้เหมือนกัน คือเราทำตั้งแต่ช่วงเราหว่านนะครับ ว่านกพวกนกพิราบพวกนกเขานกเอี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ นกมันจะมาเยอะนะครับมาลงกินเขาเวลาเราหว่าน ขณะเราไถปั่นนะครับอันไหนที่มันฝังดินมันก็งอกไป แต่เม็ดไหนที่มันลอยขึ้นมา มันก็ นกหนูมันก็กินหมดอย่างว่านะครับเพราะว่ามันเป็นนาดอน นี่ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องที่ทำนาดอนก็คงจะเข้าใจ สังเกตคันนาครับ คันนาก็ใหญ่มากนะครับนี่ ถ้าน้ำมาก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถกักเก็บน้ำได้อย่างดี แต่ว่ามันไม่ค่อยมีฝนก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปกักเก็บน้ำนะครับ ก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ เราครับเกษตรกรนะครับ ชาวนาชาวไร่ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ ช่วงตอนเย็นๆ นะครับ สังเกตท้องฟ้านะครับ ไม่ค่อยมีเมฆ ช่วงนี้ก็ถือว่าแล้งมาเป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ ที่ฝนมันไม่ตก แต่จะมีลมพัดมาวอยๆ อยู่นะครับนี่ ลมก็จะพัด ท้องฟ้าก็มีแค่เมฆหลัวๆ นะครับ เมฆไม่หนา เมฆหลัวๆ แต่เมฆวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เพราะว่าเมฆมันไม่สามารถเกาะตัวกันได้ โดยเฉพาะฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางนี้ท้องฟ้าสว่างเลยครับนี่ ฝั่งนี้ ท้องฟ้าสว่างสดใส เหมือนจะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ครับ ยังอยู่ในช่วงฤดูฝน เดี๋ยวข่าวกรมอุตุเขาแจ้งนะครับว่ามันช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ ฝนไม่ตก ก็ไม่รู้จะแล้งอีกนานแค่ไหน คือช่วงนี้ข้าวมันยังไม่กลมก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าหากข้าวมันกลม ถ้าฝนทิ้งช่วง ช่วงนั้นนะครับ ตอนนั้นข้าวก็จะได้รับความเสียหายเลยนะครับ คือไม่สามารถออกรวงได้ ถ้าเจอภัยแล้ง นะครับ เพราะว่าช่วงที่ข้าวกำลังจะออกรวง ถ้าเจอภัยแล้ง ภัยแล้งก็จะได้รับความเสียหายทันทีนะครับ คือวิถีชีวิตของชาวนานะครับ ถือโอกาสมารีวิวให้ดูให้ชมกัน อันนี้คือผักกระถินนะ อันนี้คือผักกระถินนะครับเนี่ย ออกยอดสวยงาม รับประทานได้นะครับ อร่อยมาก อยู่ตามหัวไร่ปลายนา ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณ สวัสดีนะครับ